เฮ้ย อะไรอ่ะ เฮ้ย เมื่อกี้มีควันขึ้นมา เราไปดูกันดีกว่าว่ามันมีอะไร เอ๊ะ มันมีอะไรหรือเปล่านะ เฮ้ย เราขุดเหรียญอีทีเรียมได้แล้ว ขายอีทีเรียมค่ะ ขอบคุณค่ะ พอเราเอาเหรียญอีทีเรียมไปขายแล้วได้เงินมา เราก็จะมาหาซื้อของใน Shopee กันค่ะ นี่ค่ะ หลังจากที่เราเอาเหรียญอีทีเรียมไปขายนะคะ แล้วก็เอาเงินมาซื้อมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้ามินินะคะ นี่นะคะ จากรูปร่างหน้าตาของมันนะคะ รูปทรงเกราะรอบตัวของมันนะคะ มันไม่เรียกว่าจักรยานไฟฟ้านะคะ เพราะว่ามันไม่มีโซ่ เราก็เลยเรียกว่ามอเตอร์ไซค์ไฟฟ้ามินิค่ะ มอเตอร์ไซค์ไฟฟ้ามินิคันนี้นะคะ เราซื้อมาจากร้านค้าใน Shopee นะคะ ในราคา 6,000 บาทค่ะ คันนี้นะคะ ขับดีนะคะ ขับสบาย ขับง่ายๆค่ะ ขับสนุกมากเลยค่ะ ขับเล่นนะคะ อยู่ประมาณอาทิตย์หนึ่งค่ะ ก็พบว่ามันมีปัญหาค่ะ มันมีปัญหาที่ตัวแบตเตอรี่ค่ะ เราก็เลยติดต่อไปกับที่ร้านค้านะคะ ร้านค้าเขาก็บริการดีค่ะ เขาก็เลยส่งตัวชาร์จไฟอันใหม่มาให้เรานะคะ เราก็มาลองชาร์จดู ปรากฏว่ามันก็ยังชาร์จไฟไม่เข้าอยู่ดีค่ะ เราก็เลยมาแกะดูว่าจริงๆแล้วอ่ะมันมีปัญหามาจากอะไร เดี๋ยวเราจะมาแกะดูข้างในนะคะว่าปัญหาที่เกิดขึ้นที่ทำให้ไฟชาร์จไม่เข้านี่คืออะไรค่ะ เดี๋ยวเราลองมาไขน็อตออกมาดูกันนะคะ ว่าปัญหาที่เกิดขึ้นมันเกิดจากอะไรนะคะ พอเราแกะออกมานะคะ เราก็เจอว่าตำแหน่งนี้นะคะ ตำแหน่งของสายไฟเนี้ยค่ะ สายไฟมันหลุดนะคะ ก็คือไอ้ตรงบักเกียร์มันหลุดนะคะ เพื่อนๆก็สามารถจะซ่อมเองได้นะคะ โดยไปซื้อ หัวแล้งตะกั่ว แล้วก็น้ำยาประสานตัวนี้นะคะ มันก็จะให้มาทั้งเซตนะคะ ประมาณ100 กว่าบาทนะคะ เราก็เอามาเชื่อม แบบนี้นะคะ เอามาเชื่อมแล้วมันก็ สายไฟเนี่ยมันก็จะติดทำให้ไฟฟ้าเนี่ยค่ะ มันก็จะครบวงจรแล้วมันก็จะทำให้ไฟติดขึ้นมาได้นะคะ อุปกรณ์นี้ค่ะ ซื้อง่ายๆก็ซื้อใน Shopee นะคะ อันนี้ก็ซื้อเหมือนกัน แล้วเราก็เอามาเสียบชาร์จได้นะคะ ไฟก็จะวิ่งเข้าครบวงจรปกติ แล้วรถก็สามารถใช้งานได้เหมือนเดิมเลยค่ะ ข้อเสียของมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้ามินิอีกอย่างหนึ่งนะคะ ก็คือสมมุติเวลาที่เราล้มลงไปอะค่ะ หัวมันก็จะไปอีกทาง ล้อมันก็จะไปอีกทาง มันก็จะหันคนละด้านนะคะ เราก็ต้องคอยจับมันมาดัดแบบนี้ค่ะ ดัดหัวกับล้อให้มันตรงนะคะ ซึ่งก็ลำบากเหมือนกันนะคะ เราก็เลยอยากจะมาแนะนำให้เพื่อนๆนะคะ ถ้าเกิดว่า จะมาแก้ไขก็คือ เราก็จะมานี่นะคะ อันนี้เราเจาะรูให้เพื่อนๆดูแล้วนะคะ เจาะรูไว้แล้วนะคะ เสร็จแล้วเราก็มายิงรีเวท ใส่เข้าไปนะคะ เพื่อยึดนะคะ ให้หัวกับล้อค่ะ มันไม่แบบส่ายไปส่ายมา มันก็จะได้หันไปทางเดียวกันได้ค่ะ นี่นะคะ เห็นไหม ล้อกับหัวแฮนด์เนี่ย กับแฮนด์ที่จับมันก็จะหมุนไปทางเดียวกันแล้วค่ะ มันก็ไม่ต้องมาลำบากคอย ดัดหัวจับหัวดัดกับล้อให้มันตรงกันนะคะ เวลาที่เราล้มอะค่ะ นี่ค่ะ คือเครื่องโน้ตบุ๊กนะคะ ที่เราเปิดเครื่องขุดไว้ตลอด 24 ชั่วโมง เราวางไว้อยู่ที่ชั้น 3 นะคะ โดยไม่ได้เปิดแอร์เพื่อช่วยระบายความร้อนเครื่องเลยนะคะ เราใช้แต่เครื่องกรองอากาศนะคะ นี่นะคะแอร์ก็มีแต่เราก็ไม่ได้เปิดนะคะ เราเปิดทำการขุดไว้ตลอด 24 ชั่วโมงเลยนะคะ มันก็ขุดได้เป็นปกติค่ะ เพื่อนๆเรามาดูกันนะคะว่าเราใช้โน้ตบุ๊กขุดเหรียญ Dogecoin เป็นเวลา 5 เดือนผ่านมาแล้ว เราได้มากี่ Dogecoin นะคะ นี่นะคะ 5 เดือนเราขุดมาได้ทั้งหมด 16,769 Dogecoin นะคะ นี่นะคะ 5 เดือนที่ผ่านมาเราได้มาทั้งหมด 16,769 Dogecoin ค่ะ แต่ว่าตอนนี้นะคะ เราจะยังไม่ขายเหรียญ Dogecoin นะคะ เราจะเก็บไว้อีก 2 ปีค่ะ เพราะว่า 2 ปีข้างหน้านะคะ เราคาดว่า 1 เหรียญ Dogecoin น่าจะมีมูลค่าอยู่ที่ 30 บาทค่ะ ถ้าเกิดว่าเราขายตอนนี้นะคะ เราก็จะได้เงิน 142,183 บาทค่ะ ที่ราคา 8 บาท 40 ตังค์นะคะ ประมาณนี้ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเราเก็บไว้อีก 2 ปีข้างหน้าแล้วเรามาขายนะคะ ในจำนวน 16,769 Dogecoin เนี่ยค่ะ ในอีก 2 ปีข้างหน้าเราจะขายได้ในราคา 500,000 บาทเลยนะคะเพื่อนๆ มีคำถามจากเพื่อนๆนะคะ ถามมาว่าเราจะโอนเหรียญ Dogecoin ค่ะที่ขุดใน unmineable ออกมาที่กระเป๋า bitkub ได้ยังไงนะคะ เราก็จะมาบอกเพื่อนๆว่าก็คือในหน้า unmineable เนี้ยค่ะ เงื่อนไขของ unmineable ก็คือเขาจะให้เราเขาจะโอนเหรียญมาให้ในกระเป๋าของเราก็คือเงื่อนไขก็คือต้องมีขุดไปแล้วได้ 30 Doge ตรงนี้นะคะ เมื่อไหร่ที่ถึง 30 Doge แล้วอะค่ะ เราก็จะมากดโอนตรงนี้ได้เอง หรือไม่ถ้าเกิดเพื่อนๆไม่อยากเสียเวลาก็คือเราจะต้องมาตั้ง auto ตรงนี้ไว้เห็นไหมคะ ก็คือตั้ง auto ไว้เนี่ยเราก็จะเห็นเป็นสีฟ้าๆอย่างนี้ เมื่อไหร่ที่ขุดเหรียญแล้วตรงนี้ ได้มา 30 Doge ปุ๊บ มันก็จะโอนเข้าในกระเป๋า bitkub ของเรานะคะ ที่เราใส่เบอร์กระเป๋าตรงนี้ไว้ มันก็จะโอนเข้ามาให้เราที่กระเป๋าเบอร์ตรงนี้ ก็เดี๋ยวจะยกตัวอย่าง เดี๋ยวจะลองปิดให้เพื่อนๆดูนะคะ นี่นะคะ เราทำการปิดไปแล้วนะคะ เห็นไหม ก็คือเราปิดไม่ให้มันโอนแบบอัตโนมัตินะคะ เราก็ต้องรอไปจนถึง 30 Doge ตรงนี้ เราก็ต้องมานั่งกดเองตรงนี้ว่าให้เพย์ออก ให้จ่ายออกไปในกระเป๋าของเรา เพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่ไม่ได้ตั้ง auto ไว้นะคะ ก็มากดจ่ายเพย์ตรงนี้นะคะ ออกไปให้มันโอนเข้าไปในกระเป๋า bitkub ของเราได้นะคะ นี่นะคะ เราก็จะตั้งไว้ตรงนี้ ถ้าตั้งไว้ตรงนี้แล้วยังไง 30 Doge ถึงเมื่อไหร่มันก็โอนเข้ากระเป๋าเราอัตโนมัติเลยค่ะ อย่างตรงแถบเมนูตรงนี้นะคะ ก็จะดูตรงนี้ก็คือดูแรงขุดของเรานะคะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นการจ่ายเหรียญให้เรานะคะ มีเป็นประวัติการจ่ายเหรียญของเรานะคะ ทั้งหมด ส่วนนี้ก็เป็นรหัสของเราไม่มีอะไร ส่วนไอคอนตรงนี้ก็เป็น สถิติของเรานะคะว่า อย่างเช่นตรงนี้ก็คือที่เรา ขุดมาทั้งหมดเนี่ยเราได้มาทั้งหมดกี่ด็อกแล้วนะคะ อันนี้ เราก็จะได้มาเป็นประมาณ 1,227 ด็อกแล้วค่ะ
สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะคะที่ใช้โน้ตบุ๊คขุดเหรียญนะคะ แล้วอยากได้แผ่นอลูมิเนียม เอาไว้ระบายความร้อนหม้อแปลงไฟฟ้าอะแดปเตอร์นะคะก็สามารถจะคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้นะคะแล้วบอกว่าอยากได้แผ่นอลูมิเนียมเอาไว้ระบายความร้อนค่ะแล้วเราจะจัดส่งให้กับเพื่อนๆฟรีเลยนะคะ วันนี้เรามีเกมมาให้เพื่อนๆเล่นนะคะเราอยากจะให้เพื่อนๆนะคะย้อนกลับไปดูคลิปเก่าๆของเรานะคะคือเปิดในมือถือนะคะแล้วก็กดที่ไอคอน YouTube ค่ะ เสร็จแล้วนะคะแล้วก็มากดที่แว่นขยายนะคะเราก็พิมพ์คำว่า appleslider เข้าไปนะคะ แล้วก็เราจะเห็นหน้าไอคอนของเราใช่ไหมคะเราก็กดเข้าไปค่ะ เสร็จแล้วเราก็ต้องมาเลือกที่วิดีโอค่ะ มันก็จะขึ้นวิดีโอเก่าๆของเรานะคะทั้งหมดนะคะตั้งแต่ที่เราทำมานะคะ เราก็อยากจะให้เพื่อนๆนะคะ ย้อนกลับไปดูคลิปของเราทั้งหมดนะคะว่า คลิปไหนของเราที่ไม่มีดนตรีประกอบคลิปอยู่ในนั้นนะคะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนทายถูก3คนแรกนะคะที่ทายถูกว่าคลิปไหน ไม่มีดนตรีประกอบคลิป 3 คนแรกนะคะที่ทายถูกนะคะจะได้รับรางวัลเป็นเสื้อนะคะแล้วก็พร้อมพวงกุญแจนะคะคนละ1ชุดนะคะ ก็ให้เพื่อนๆนะคะตอบคำถามเอาไว้ใต้คลิปนี้นะคะ ด้านล่างคลิปนี้ค่ะตอบไว้ว่าคลิปไหนของเราที่ไม่มี เสียงเพลงบรรยายประกอบคลิปนะคะแล้วเราจะจัดส่งให้เพื่อนๆฟรีเลยค่ะ ตอนนี้นะคะ ทางช่องของเรานะคะใกล้จะถึง 1,000 Subscribe แล้วนะคะ ก็ถ้าเกิดเอาไว้คลิปหน้าคลิปของเราถึง 1,000 Subscribe นะคะเราก็จะมาจุดพลุฉลองกันค่ะยังไงก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกๆคนนะคะที่กดติดตามช่องเราแล้วก็ให้กำลังใจเรามาตลอดนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ